สวัสดีครับเพื่อนๆสายมูทุกคนนะครับผมวันนี้ผมพาเพื่อนๆทุกคนมาอยู่ที่วัดหลวงพ่อโสธรจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับหนึ่งในตำนานหลวงพ่อลอยน้ำ5พี่น้องนะครับผมซึ่งที่วัดนี้เนี่ยจะมีผู้คนมากราบไหว้เยอะแยะมากมายเลยครับซึ่งที่ผมมาในวันนี้เนี่ยตรงกับวันอาทิตย์ด้วยนะครับซึ่งคนก็จะเยอะมากๆเลยเดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันดีกว่าครับ น่าเสียดายนะครับที่ด้านในเขาไม่ให้เก็บภาพนะครับก็จะได้ภาพเท่าที่เห็นมานิดเดียวแต่คนเยอะมากๆจริงครับผมถ้าเกิดว่า เพื่อนๆมีโอกาสก็ลองมาเที่ยวที่วัดหลวงพ่อโสธรนี้ได้นะครับผมแต่ประเด็นสำคัญคือ มันจะมี วิหารหลังเก่าหรือจุดที่เอาไว้ให้สักการะหลวงพ่อโสธรหลังเก่านะครับเดี๋ยวเราจะไปตรงนั้นกันดีกว่านะครับ ซึ่งบรรยากาศโดยรวมของวัดเนี่ยนะฮะก็ เป็นวัดที่ค่อนข้างจะใหญ่โตพอสมควร และสวยงามมากๆเลยอันนี้เรื่องจริงสวยงามจริงๆวิหารหลังใหม่ที่เขาสร้างสวยงามมากๆครับผมแล้วก็ การเดินทางก็ค่อนข้างจะ สะดวกแต่รถจะเยอะในวันหยุดเพราะว่าคนจะมาเยอะมากๆอันนี้ก็เพื่อนๆจะมาก็วางแผนกันก่อนนะครับผม ซึ่งอันนี้นี่ผมก็ไม่ได้มานานน่าจะเกือบ10 ปีได้แล้วนะฮะก็ มีการเปลี่ยนแปลงมากมายเลยอันนี้ผู้คนที่มาก็เยอะมากๆจะถามว่าหลวงพ่อท่านศักดิ์สิทธิ์ไม่ศักดิ์สิทธิ์ก็ ลองดูจากผู้คนที่มากราบไหว้มาแก้บนกันดูว่าเป็นยังไงนะครับ ซึ่งในตำนานนะครับมีการเล่าขานกันมาว่าพระลอยน้ำ5พี่น้องเนี่ยนะครับเป็นชาวเมืองเหนือบวชเป็นพระภิกษุจนสำเร็จเป็นพระอริยบุคคล และมีอำนาจทางจิตมากนะครับจึงได้ตั้งจิตอธิษฐานร่วมกันว่าจะขอบำเพ็ญบารมีช่วยสัตว์โลกให้พ้นทุกข์แม้จะตายไปแล้วก็ตามก็จะสร้างบารมีช่วยสัตว์โลกให้พ้นทุกข์ต่อไปนะครับจนกว่าจะถึงซึ่งนิพพานและเมื่อพระภิกษุทั้ง5มรณภาพไปแล้วก็ได้เข้ามาสถิตอยู่ในพระพุทธรูปทั้ง5พระองค์และได้แสดงปาฏิหาริย์ให้พระพุทธรูป5พระองค์นั้นลอยน้ำมาทางใต้ตามแม่น้ำทั้ง5สายนะครับ โดยพระพุทธรูปองค์แรกนะครับลอยตามแม่น้ำบางปะกงและขึ้นประดิษฐานอยู่ที่วัดโสธรวรารามวรวิหารจังหวัดฉะเชิงเทราที่ชาวบ้านทุกคนนะครับเรียกว่าหลวงพ่อโสธร องค์ที่2ลอยตามแม่น้ำนครชัยศรีขึ้นประดิษฐานอยู่ที่วัดไร่ขิงจังหวัดนครปฐมที่ชาวบ้านเรียกว่าหลวงพ่อวัดไร่ขิงนั่นเองนะครับ ส่วนพระพุทธรูปองค์ที่ 3 ลอยตามแม่น้ำเจ้าพระยาขึ้นประดิษฐานที่วัดบางพลีใหญ่ในจังหวัดสมุทรปราการที่ชาวบ้านเรียกว่าหลวงพ่อโต พระพุทธรูปองค์ที่ 4 ลอยตามแม่น้ำแม่กลองขึ้นประดิษฐานอยู่ที่วัดบ้านแหลมจังหวัดสมุทรสงครามเรียกว่าหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนั่นเอง และพระพุทธรูปองค์ที่ 5 ลอยตามแม่น้ำเพชรบุรีขึ้นประดิษฐานอยู่ที่วัดเขาตะเขาจังหวัดเพชรบุรีเรียกว่าหลวงพ่อทองหรือว่าหลวงพ่อเขาตะเขานั่นเองนะครับ ซึ่งตำนานที่เล่าขานก็เป็นตำนานเป็นความเชื่อต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับผม ซึ่งเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อเนี่ยนะครับก็จะเกี่ยวกับเรื่องการค้าขายเรื่องสุขภาพเรื่องโชคลาภแต่ผมเนี่ยนะฮะอยากจะแนะนำว่าไม่อยากให้เอาเรื่องหวยหรือว่าเรื่องโชคลาภเสี่ยงโชคอะไรเงี้ยเป็นหลักในการที่เวลาเราไปขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับอยากให้ขอเรื่องการงานขอให้เรื่องการมีชีวิตที่ดีขึ้นมีสุขภาพที่ดีมีสุขภาพที่แข็งแรงอย่างนั้นจะดีกว่านะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับกับวัดโสธรวรารามวรวิหารนะครับผมหรือวัดหลวงพ่อโสธรจังหวัดฉะเชิงเทราถ้าเพื่อนๆที่จะมากราบไหว้นะครับผมเน้นย้ำเลยว่าให้เลือกมาวันธรรมดานะครับเพราะว่าวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยคนจะเยอะมากๆเลยสำหรับคนที่มากราบไหว้บ่อยๆนะครับหรือว่าคนพื้นที่เองเนี่ยจะรู้กันนะครับผมว่าเราจะต้องไปกราบไหว้จุดไหนที่เป็นองค์หลวงพ่อองค์จริงนะครับก็อย่างที่ผมบอกไว้แล้วครับทุกวันนี้เก่งอย่างเดียวไม่พอต้องเก่งแล้วเฮงด้วยสำหรับวันนี้โมมูเตลูช่องครูที่สายมูไม่ควรพลาดขอลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับผมบ๊ายบายครับ